ดวงชะตาราศีมีน เกณฑ์ดวงของท่านในช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ดูเหมือนว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านนั้นควรที่จะระวัง จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ท่านอย่าได้ประมาทอย่าได้มองข้าม สวัสดีคุณผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตาในช่องคืนวันโกน Channel นะครับ ก่อนไปรับชมรับฟังกันก็ต้องบอกกันก่อนว่าการทำนายดวงชะตานั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณ สำหรับดวงชะตาของชาวราศีมีนหากเข้าสู่ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมไปแล้วนั้นดวงชะตาของท่านได้รับแรงอิทธิพลจากดาวใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นดาวศุกร์ดาวอาทิตย์ดาวอังคารดาวพุธ ล้วนแล้วแต่มีผลต่อดวงชะตาของท่านยิ่งนัก สำหรับคลิปนี้เราจะมาบอกเราจะมากล่าวถึงเรื่องราวบางสิ่งเรื่องราวบางอย่างที่ชาวราศีมีนนั้นควรจะให้ความสำคัญในช่วงนี้ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไปดวงชะตาของชาวราศีมีนนั้นท่านจะพบเจอกับเรื่องราวดีๆนั้นก็ถือว่ามีเกิดขึ้นกับท่านแต่ในคลิปนี้เราจะไม่พูดถึงในคลิปนี้เราจะบอกเรื่องราวที่ท่านควรที่จะระวังดูเหมือนว่าจะมีสามเรื่องราวสามเหตุการณ์ที่ชาวราศีมีนท่านควรที่จะระมัดระวัง เรื่องแรกชาวราศีมีนในช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมไปจนถึงสิ้นเดือนก็คือ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนั้น ชาวราศีมีนท่านอย่าไว้ใจใครเด็ดขาดบางสิ่งบางอย่างท่านต้องระมัดระวังให้ดี สำหรับในเรื่องนี้ชาวราศีมีนหากเข้าสู่ในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมดูเหมือนว่าบางสิ่งบางอย่างใกล้ตัวท่านนั้นท่านอย่าได้นิ่งนอนใจท่านอย่าได้ไว้ใจอย่าได้ประมาทเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ตัวสำหรับในเรื่องนี้ชาวราศีมีนขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องการเงินการทองของท่านจะมีคนเข้ามาขอหยิบขอยืมในส่วนคนที่เคยช่วยเหลือค้ำจุนกันก็ขอให้ท่านนั้นพิจารณาในการช่วยเหลือก็ถือว่าเป็นการช่วยเป็นการค้ำจุนกันต่อไปแต่สำหรับบางคนนั้นไม่เคยพบไม่เคยเจอหรือแม้แต่การใช้ชีวิตประจำวันก็ไม่เคยที่จะมีการทักมีการพูดการคุย แต่เขากลับมาขอหยิบขอยืมขอความช่วยเหลือก็ขอให้ชาวราศีมีน พิจารณาให้ดีระมัดระวังมีเกณฑ์ที่ท่านจะถูกหลอกถูกต้มตุ๋นได้ หรือแม้แต่การที่ท่านได้ช่วยเหลือไปแล้วนั้นการที่ท่านจะทวงถามทรัพย์สินเงินทองของท่านก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินขอให้ท่านระมัดระวังในจุดนี้ รวมไปถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมเป็นต้นไป ชาวราศีมีนจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือท่านไม่ว่าจะเป็นการขอหยิบขอยืมเงินส่วนหนึ่งหรือแม้แต่ขอให้ท่านนั้นช่วยค้ำประกัน การค้ำประกันนั้นไม่ว่าจะเป็นการค้ำประกันในรูปแบบต่างๆเอาหลักทรัพย์เอาเงินทองหรือแม้แต่ใช้ชื่อใช้ตำแหน่งของท่านในการค้ำในการประกันต่างๆขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีอย่าไว้ใจใครเด็ดขาดในตอนนี้เพราะอาจจะทำให้ปัญหาของเขานั้นกลับกลายมาเป็นปัญหาของชาวราศีมีนได้ท่านอย่าได้ไว้ใจทางอย่าวางใจคนในตอนนี้มีเกณฑ์ที่ท่านจะพลาดเสียรู้มีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะต้องเข้าไปมีส่วนรับผิดชอบในหนี้สินหรือปัญหาต่างๆนั้นอาจจะกลับมาเกิดกับตัวท่านได้ขอให้ชาวราศีมีนระมัดระวังในข้อนี้เอาไว้ เรื่องที่สอง ภายในช่วงวันที่ยี่สิบตุลาคมเป็นต้นไป ชาวราศีมีนขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดของท่านให้ดีคำพูดในบางครั้งนั้นก็อาจจะเรียกงานเรียกเงินเรียกโอกาสดีๆได้ แต่สำหรับบางคำพูดนั้นอาจจะทำลายบางสิ่งบางอย่างไม่ว่าจะเป็นการทำให้คนใกล้ตัวนั้นรู้สึกไม่ดีหรือแม้แต่จะพูดให้ท่านเสียโอกาสก็ได้ขอให้ท่านให้ความสำคัญและระมัดระวังในข้อนี้ สำหรับในข้อนี้ชาวราศีมีนขอให้ท่านระมัดระวังคำพูดไม่ว่าในตอนนี้ท่านจะพูดจะจาอะไร ขอให้ท่านคิดหน้าคิดหลังให้ดี การบอกต่อการสื่อสารต่างๆขอให้ท่านนั้นให้ความสำคัญด้วยเช่นกันระวังการบอกต่อการฝากคำพูดสำคัญสำคัญไปต้นทางกับปลายทางนั้นจะมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนจะมีความเข้าใจที่ไม่เหมือนกันก็อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมา รวมไปถึงในตอนนี้การพูดถึงบุคคลที่สามขอให้ท่านระมัดระวังให้ดีระวังบุคคลที่สามจะรู้จะเกิดปัญหาได้ ระวังหน้าต่างมีหูประตูมีช่องมีเกณฑ์ที่ท่านจะพูดไปแล้วอาจจะกลับกลายเป็นเรื่องร้ายๆกลับมาหาตัวท่านได้ และในตอนนี้ชาวราศีมีนไม่ว่าจะเป็นแบบแผนโครงการของท่านหรือแม้แต่งานพิเศษต่างๆที่ท่านคิดที่ท่านกำหนดขึ้นมา ในตอนนี้ขอให้ท่านเก็บเป็นความลับไปก่อนอย่าเพิ่งไปบอกใคร ระวังให้ดีงานของท่านแบบแผนโปรเจกต์ที่สำคัญของท่านนั้นทั้งหมดนี้ระวังจะถูกก๊อปปี้หรือแม้แต่คนใกล้ตัวในตอนนี้ท่านต้องระมัดระวังระวังให้ดีสิ่งไหนที่จะเก็บเป็นความลับก็ขอให้ท่านเก็บเป็นความลับระมัดระวังจะมีคนรู้จะมีคนทำตามและสิ่งสำคัญระวังงานของท่านนั้นจะถูกลอกเลียนแบบก็ขอให้ท่านให้ความสำคัญในตรงนี้ให้ดี เรื่องที่สาม ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมไปจนถึงสิ้นเดือนคือวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนั้น ขอให้ชาวราศีมีนท่านควรที่จะระมัดระวังและให้ความสำคัญเรื่องเวลาให้ดี การเดินทางขอให้ท่านเตรียมตัวเตรียมความพร้อมให้มากกว่าปกติให้มากเป็นพิเศษ สำหรับในข้อนี้ชาวราศีมีนการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานการเดินทางไปศึกษาเล่าเรียนขอให้ท่านเผื่อเวลาเตรียมความพร้อมและยิ่งตัวท่านนั้นจะต้องเข้าไปพบปะลูกค้าเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ การมีนัดขอให้ท่านระมัดระวังเรื่องเวลารักษาเรื่องเวลาให้ดีระวังจะเกิดปัญหาระหว่างการเดินทางไม่ว่าตัวท่านจะพบเจอกับการจราจรที่ติดขัดหรือแม้แต่อุปสรรคเล็กๆน้อยๆที่เข้ามากีดขวางทำให้การเดินทางของท่านนั้นสะดุดติดขัดได้ ระมัดระวังให้ดียังคงรวมไปถึงเอกสารสำคัญไม่ว่าท่านจะเดินทางไปหาลูกค้าไปติดต่อธุรกรรมต่างๆเอกสารสิ่งที่จำเป็นขอให้ท่านตรวจทานตรวจดูให้ดีระวังการเดินทางออกไปแล้วและต้องเสียเวลาย้อนกลับมาเพื่อที่จะมาเอาสิ่งของเหล่านั้นขอให้ท่านระมัดระวังมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นกับท่านได้ ซึ่งทั้งสามเรื่องราวนี้ในช่วงปลายเดือนตุลาคมถือว่ามีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนยิ่งนักก็ถือว่าสามเรื่องราวนี้เป็นสามเรื่องที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเราท่านๆอยู่ตลอดเวลา ก็ขอให้ท่านให้ความสำคัญในสามเรื่องนี้เอาไว้ให้มากๆเพราะว่าถ้าหากสามปัญหานี้หรือเพียงข้อใดข้อหนึ่งเกิดขึ้นมา ก็จะทำให้ท่านนั้นค่อนข้างที่จะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ทำให้ท่านนั้นต้องรู้สึกอึดอัดใจก็ขอให้ท่านระมัดระวังและควรจะเตรียมความพร้อมเตรียมการวางแผนเตรียมตัวให้ดีซึ่งหากเกิดปัญหาในลักษณะนี้ขึ้นมาท่านจะได้แก้ปัญหาได้อย่างถูกต้อง ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นไม่ใช่เจาะจงของคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการพยากรณ์แบบกว้างๆภาพรวม ขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบนะครับการทำนายการพยากรณ์ดวงชะตานั้นเป็นการบอกเป็นการเตือนไม่ให้เรานั้นใช้ชีวิตอย่างประมาทไม่ให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ระมัดระวัง ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมรับฟังครับหากฟังแล้วคลิปนี้มีประโยชน์ขอแรงใจโดยการกดถูกใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ซึ่งทุกการติดตามนั้นเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนให้ท่านได้เข้ามารับชมรับฟังได้ในทันที แล้วพบกันใหม่คืนวันโกน Channel สวัสดีครับ